ครับ มาพบกับน้องเทียนไขเจ้าหมีสายพัฒนาบอนสีกันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องก็จะพามาดูตู้บอนสีที่ไม่ได้ปิดนะครับ ตู้นี้เลยครับ เมื่อคืนฝนตกหนักแล้วลืมปิดนะครับ ผลที่ออกมาก็เป็นแบบนี้ครับ น้ำท่วมหมดกันบอนสี อันนี้ก็เพิ่งสีเลย โชคดีนะเนี่ยที่ต้นอื่นยัง เอ้ยที่ตู้อื่นยังมาง่ายได้ เปิด ตู้อื่นปิดหมด คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะน้องต้องเคลียร์อันนี้อีกครับ และน้องก็ต้องไปโรงเรียนครับ เดี๋ยวน้องไปสายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เศร้าเลย